วันนี้เรามาเปลี่ยนยางหุ้มเพลาขับกันนะครับ ขั้นตอนแรกเราก็จะถอดล้อ น็อตตัวนี้เขาเรียกว่าน็อตหัวเพลานะครับ ค่อนข้างแน่น เราจะต้องตีออก แล้วทีนี้เรา ถอด น็อตยึดโช้คอัพนะครับ ทีนี้เรา mark ไว้แล้ว เพราะถ้าเราไม่ mark อาจจะ ศูนย์อาจจะเสียได้นะครับ ส่วนเพลาขับก็ถอดแยกชิ้นเลยครับ จานเบรก ตอนนี้เพลาขับออกมาแล้วครับ สภาพยางหุ้มเพลาขาดเลย ขั้นตอนนี้เราก็ต้องแกะ สายรัดออกนะครับ หรือ ใครจะใช้กรรไกรหินเจียตัดอะไรก็ได้นะครับ เราทำสาธิตให้แบบว่า ให้เห็นก่อนว่าถ้าเราถอดแบบ safe ยางหุ้มเพลามันก็จะค่อนข้างแกะยากนิดนึง แต่ถ้า ลูกค้าคนไหนจับเปลี่ยนเลยก็ ใช้หินเจียตัดเหล็กรัดได้เลยครับ ส่วนตรงกลางนี้ต้องระวังครับ เพราะว่าเราต้องใช้ของเก่า ใช่ครับ เรา ระวังนิดนึงครับ ทีนี้พอเราถอดเหล็กรัดออกหมดแล้ว มันจะมีกิ๊บล็อกหัวเพลาในนะครับ ส่วนลูกปืนนี้เราก็จะใช้ไขควงแบน ค่อยๆ กระแทกลูกปืนออก ยางหุ้มเพลาก็จะออกมาฝั่งนี้ครับ ฝั่งข้างใน ส่วนหัวนอกถอดยากครับ ถ้าเป็นโตโยต้านี่ ต้องผ่าอย่างเดียวเลยครับ ตอนนี้เราก็ทำการ ใส่ยางครับ ใส่จระบีเข้าไปเรียบร้อยแล้วครับ ใส่จระบีใหม่ แล้วก็เหล็กรัดครับ เหล็กรัดเราก็เปลี่ยนใหม่ครับ เพราะว่าของเก่าใช้ไม่ได้แล้ว ขั้นตอนนี้ก็ต้องใช้ความชำนาญเป็นพิเศษครับ ระวังอย่าให้กรรไกรไปโดนยางหุ้มเพลา เพราะอาจจะทำให้ขาดได้ครับ พอขาดแล้วก็จระบีรั่วออก ก็ เลอะเทอะครับ สาเหตุที่เขาเรียกว่ายางหุ้มเพลาเพราะว่าข้างในมีจระบี กันจระบีออก ยางใหม่ก็จะแน่นนิดนึงครับ ขั้นตอนนี้เราก็ ยัดเข้าไปแล้วก็อย่าลืมเอาเหล็กรัดเข้าไปด้วยนะครับ จัดให้ตรงครับใส่กิ๊บล็อกให้เข้า ล็อกดีๆครับ ค่อยๆใจเย็นๆครับ ตรวจสอบให้ดีๆครับ เดี๋ยวไปหลุดในรถขึ้นมาเนี่ย จะลำบากเพราะว่าถ้า ลูกปืนเพลาตัวนี้หลุดนี่ก็ทำให้รถมีปัญหาได้ครับอาจจะมีการสั่น ครับ ใส่ให้เรียบร้อยครับ
ไว้ข้างล่างเลยผมจะ
ตัวนี้ก็เป็นยางเพลาในแล้วนะครับ
จับข้างล่างไว้ ไว้
ครับก็ ตรวจสอบดีๆครับแล้วก็รัดให้แน่นๆครับ ช่วยกันจับครับ จะได้ไม่มีปัญหา แต่ถ้าช่างคนไหนเขาชำนาญเขาก็จะทำคนเดียวได้ครับ ครับตัดระวังครับ ตอนนี้ก็ขั้นตอนการประกอบครับ ก็ประกอบทุกอย่างให้ตรงตามสเปค ก็ถือว่าเป็นอันใช้ได้ครับผม เอาให้ตรงครับใส่น็อตให้แน่น ขอบคุณมากนะครับที่รับชม ถ้าชอบ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่างหนุ่มด้วยนะครับ ครับยึดให้เรียบร้อยครับขอบคุณมากครับ